สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Vios Gen สามนะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ Vios Gen สาม นี่นะ ผมจะเปลี่ยนจอ Android นะครับพอดีไปหลอกล่อพี่เจ้าของรถได้นะพี่บอกจัดเลยอ่าโอเคนะ เราเคยถ่ายกันไปแล้วทีหนึ่งนะครับ Vios Gen สาม กับ Yaris Gen สองเนี่ยหน้าตาวิทยุเขาจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะทำการถอดอ่า ตัววิทยุก่อนเพราะว่าไอ้รถรุ่นนี้เวลาเราประกอบหน้าวิทยุอ่ะ ขาดเกินตลอดเลยมันมีปัญหานิดนึงบางทีเราใส่แล้วก็ลืมใส่ปีกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผมจะไปประกอบวิทยุก่อนนะครับ วิทยุก็ถอดงี้นะ ดึงปีกออกกันเลยถ้าที่จำได้นะ ปึ๊บนี่ดึงหน้าวิทยุออกมันจะออกมาทั้งชิ้นนี้เลย อึ๊บ นี่ แล้วก็หน้ากากเขาก็จะหลุดออกมา อันนี้ง่ายตอนถอดอะนะเดี๋ยววิทยุเดี๋ยวเราค่อยถอดออกก็ได้แป๊บเดียวไขน็อต สี่ตัวดึงออกก็หลุดแล้วไอ้ที่สำคัญก็คือไอ้ชิ้นนี้แหละเดี๋ยวเราจะเอาชิ้นเนี้ย เข้าไปประกอบในบ้านกันนะครับไปประกอบกับตัวหน้ากากชุดใหม่นะ หน้ากากนี่แล้วก็ วิทยุ เอ เอส Sound นะครับหน้ากากขนาดหน้าจอสิบนิ้วนะ ทั้งหมดทั้งมวลเลย ไอ้หน้าวิทยุไม่เท่าไหร่ครับไอ้ตัววิทยุไม่เท่าไหร่หน้ากากเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะถอดประกอบนะมันจะวุ่นวายนิดนึง เผื่อเหลือเผื่อขาดอยู่งั้นนะประจำอ่ะ นี่ปีกด้านบนเขา โอเค เราเอาเราเอาอันอันเดิมของเขาออกก่อนนะ อ่ะนี่ เราแกะไอเราแกะอันนี้ออกก่อน นี่มันจะเป็นมันจะเป็นล็อกอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหมเราแกะอันนี้ออกก่อน พอแกะพอพอเรางัดอันนี้ออกใช่ไหมมันก็จะหลุดทั้งคู่ อึ๊บ หลุดยังแม่งไม่หลุดเว้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยนี่ครับงัดข้างบนด้วย งัดตรงที่มันเป็นกิฟต์อ่ะ อืมออกแล้ว นะ อันนี้อยู่งี้ เขาอยู่งี้เราก็วางไว้อย่างนี้เราวางอย่างนี้ มันจะได้ชัวร์อ่ะงัดอันนี้อีกอันหนึ่ง งัดช่วยกัน เรียบร้อยนี่นะอ่ะ แกะกิฟก่อน กิฟมันแกะยากนิดนึง แล้วเอาอะไรเขี่ยเงี้ยเห็นไหม หักเลย <laughs> แม่งกรอบ อยู่นานก็จะอย่างเงี้ย นะเสร็จแล้วเราก็ไขน็อตออกนะครับ อ่ะน็อตออกหมดแล้ว นี่ ถอดชิ้นนี้ออก ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ลืมกันบ่อยเลยบางทีอยากประกอบประกอบไอ้วิทยุเข้าไปเสร็จแล้วลืมลืมติดปีก <laughs> วิทยุลืมติดปีกมันก็เลย ไม่นี่อันนี้อันนี้ต้องดึงออก นี่ปีกหลุดแล้วเห็นไหม ปีกข้างหนึ่งหลุดแล้วอันนี้ก็จะหลุดออกมาแล้ว เนี่ยแหละของเดิมโรงงานมันจะแน่นๆอย่างเงี้ยแหละ ปึ๊บ อืม แล้วก็ถอดปีกชิ้นนี้ออกอีกระวังมันบาดมือนะครับมันจะแน่นหน่อยเพราะว่ามันเป็นกิฟต์ หาอะไรงัดเอาก็ได้นะ นี่ นี่อย่างนี้ อ่ะออกหมดแล้วอ่ะปีกออกสองข้างแล้วอ่ะ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะ ผมอ่ะคนโบราณนะผมจะเรียกไฟผ่าหมาก เขาก็จะมีคนบอกว่าพี่คำว่าไฟผ่าหมากมันไม่มี ใน กฎหมายนะครับผมก็โอเค ไม่มีก็ไม่มีฉุกเฉินก็ฉุกเฉิน <laughs> ปีกสองข้างเมื่อกี้เห็นไหม เราก็จะต้องมาติดตรงนี้แทน นี่ข้างล่างสุดเลยนี่ นี่อย่างนี้เห็นไหมกรอบเดิมจะไม่มีปีกเห็นไหมเราก็ต้องใส่ปีกเข้าไปแทน ชึบ นะใส่ปีกเสร็จแล้ว ชิ้นบนนี้ต้องประกบไหมอ่ะจำไม่ได้แล้วอ๋อต้องประกบด้วยชิ้นบนต้องประกบด้วย นี่นะ เขาก็จะมีฝานี้ เขาจะมีฝานี้มาให้ด้วยเห็นไหมครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะผมจะบอกว่าใส่หน้าจอเข้าไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเรามามาประกบไอ้พวกนี้เดี๋ยวน็อตหน้าจอไขไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ใส่หน้าจอเข้าไปก่อนเลย มีขายนะครับวิทยุ เอ เอส อาร์ มีขายนะครับสั่งกันตรงๆได้นะครับไม่ได้ลงไว้ใน ร้านค้าออนไลน์นะครับ แต่เดี๋ยวว่าจะลงแล้วล่ะ เพราะว่า ของเราเองก็ไอ้นี่อยู่ เราว่าเราจะลงแล้วล่ะ แล้วก็ มีของมาจ้างติดก็ได้นะนี่ เขียนใบรับประกันก่อน เขียนใบรับประกันแปะไปอีกอันหนึ่ง อันนี้มันเป็นวันที่เขาส่งเครื่องให้เดือนวันที่เจ็ดเดือนสิบ นะเดือนนี้มันเดือนสิบเอ็ดแล้ววันนี้มันวันที่วันนี้มันวันที่สามแล้ว ผมจะแปะสติกเกอร์ผมเข้าไปอีกอันหนึ่งเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยวันที่เราติดตั้งจริงๆอ่ะวันที่เท่าไหร่ นะครับสินค้าผมรับประกันหนึ่งปีนะมีปัญหาแวะเข้ามาได้เลยมีของใหม่เปลี่ยนให้ใหม่ไม่มีของใหม่รอสักครู่เดี๋ยวจะสั่งให้ จังหวะถ้าจังหวะเข้าวันที่ของมันออกไปหมดเลยก็อันนั้นก็นิดนึงนะต้องขออภัยด้วย อ่าวันนี้วันที่สามครับ สามนะเดือน เดือนอะไรวะเดือนสิบเอ็ดหกหก นะ อ่ะไขน็อตก่อนนะครับไขน็อตยึดสี่ตัว เคยครั้งหนึ่งนะน็อตร่วงไปในนี้ ต้องถอดฝาออกมานะครับ ระวังระวังระวังนิดนึง อ่ะผมไขน็อตแป๊บนึงเดี๋ยวผมไขน็อตสี่ตัวเดี๋ยวผมแล้วมาไอ้นี่ให้มารอผมไขน็อตเสียเวลาดู ตอนติดก็น่าจะไม่มีอะไรละแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องเดินกล้องถอยนะครับเดี๋ยวผมไปติดให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมพาดูวิธีเดินกล้องถอยแล้วกันเนาะกล้องถอยเดี๋ยวใส่เป็นแบบว่าที่มันรันบนจอ Android ได้เลยนะครับก็คือเสียบ ยู เอส บี นะแล้วก็โหลดผ่านแอปนะครับดูบนจอ Android ได้ก็สามารถดูเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังได้แล้วก็เป็นกล้องถอยได้นะครับ อ่ะอันนี้เรียบร้อย